หอมเข้มข้นนะครับผม
いただきます。
โอ้ โห อร่อยมาก
เอโร่หมายถึงสินค้ามืออาชีพ วันนี้มาใช้เอโร่ทำยากิโซบะกันนะครับ
โอเคงั้นจะทำยากิโซบะเลยนะครับใส่น้ำมันในกระทะ อันนี้หมูนะครับผัดหมูก่อน สุกแล้วก็จะใส่หอมใหญ่นะครับ แล้วก็ใส่กะหล่ำปลีเนาะ ใส่แครอท ชีตาเกะ ใส่ยากิโซบะใส่เลยแล้วก็จะใส่ซอสยากิโซบะนะครับของเอโร่หอมเข้มข้นนะครับผมความจริงอันนี้มันแล้วแต่ว่าจะใส่แค่ไหนนะครับคนที่ชอบเข้มข้นมากๆก็ใส่เยอะๆแต่ผมแนะนำว่าใส่นิดนึงก่อนแล้วก็ดูสีหวานเปรี้ยวพอดีพอดีด้วย ปกติผมแทบจะไม่ได้ทำอาหารเลยนะครับทำแค่เหมือนไข่เจียว อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าใช้ของเอโร่ก็ ผมก็ทำได้แล้วนะครับทำง่ายด้วยปุ๊บ สวย กินดอง ขิง ทำไปแล้วนะครับยากิโซบะนะครับ
いただきます。
โอ้ โห อร่อยมากนี่แหละ เป็นรสชาติญี่ปุ่นจริงๆนะครับนี่แหละผมก็ทำได้ด้วยง่ายมากเลยใครๆก็ใช้เอโร่เพราะเอโร่อยู่กับใครก็อร่อยนะครับทุกคนกินต่อดีกว่า อร่อยมาก